ไปคุณ
ไปที่สุพรรณบุรีครับ คุณยุภาเรื่องที่ดินมรดกนะครับ สวัสดีครับ คุณยุภาครับ
สวัสดีจ้า
เชิญเลยครับ
จ้า ที่ดินมรดกของใครครับ
ที่ดินของแฟนจ้า
ของแฟนครับ มีปัญหายังไงครับ
คือ อยู่มา เกือบสี่สิบปีแล้วแล้วทางบ้านใหญ่อ่ะเขาอยู่ด้วยกันหลายคน แล้วมี แม่ของแฟนอยู่ด้วยเขาตายกันหมดแล้วทีนี้ เขา จะแบ่งสมบัติแล้วทีนี้บังเอิญมีคนมารังวัดที่แล้วบังเอิญที่ติดข้างบ้านเขาอะไม่ยอมเซ็นให้ แล้วทีนี้เขาก็มาวัด ไม่ไม่วัดตรงนั้นมาวัดทางบ้านนี้คือเขาซื้อที่ทางซ้ายมืออะของลุงของเขาแต่ไม่ได้ ทำโฉนดที่ดินอะไรเขาวัดเฉยๆแล้วทีนี้ แถบโน้นอ่ะสมัยก่อนมันเป็นคลองเขาก็ไม่ได้ตัดแล้วเขามาวัดครึ่งของครึ่งบ้านที่บ้านอ่ะ
อืม
จะทำยังไงดีไปแจ้งแล้วไปแจ้งที่นู่นแล้วเขาบอกว่าไม่มีชื่อของแฟนจ้ะ ที่กรมที่ดิน ฮัลโหล
ครับครับครับยังฟังสับสนอยู่ฟังสับสนอยู่
ครับ ฟังอยู่ครับ
ตกลงจะถามเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องเขามารังวัดที่ดินแล้วเข้ามาในที่ดินเราหรือเปล่าหรือยังไงครับ
อืม ก็แบบยังไม่ได้แบ่งมรดกแต่เขาวัดเข้ามาในเกือบครึ่งบ้านของที่บ้านอ่ะ อยากรู้ว่า
โอเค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 
แฟน มีเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า
ที่ข้างเคียงมาทำการรังวัดแล้วก็ล้ำเข้ามาในที่ดินของมรดกใช่ไหม
จ้ะ
อ่า ถ้าล้ำมาในที่ดินมรดกเนี่ยแล้วเจ้ามรดกนั้นเป็นใครครับเจ้ามรดกอ่ะ
ก็เป็นก็เป็นญาติของที่บ้านนี่แหละแต่ เขายังไม่ได้แบ่งที่เขาว่าจะแบ่งแล้วทีนี้ข้างเคียงเขานั่นแล้วเขาก็ไปที่
เข้าใจ
กรมไอ้ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เขาสั่ง
อืม
เดี๋ยวครับพี่ยุภา เจ้ามรดกนี่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นใครครับ
จ้ะ ก็เป็นของพ่อแม่รวมด้วยกันยังไม่ได้แบ่งเฉพาะ
อ่า อ่าอ่า
ของ แฟนกับของ พ่อพ่อเขาอะยังไม่ได้แบ่งมีสองคนนอกจากนั้นแบ่งไปหมดแล้วจ้ะ
อืม โอเค อ่าโอเค เอาอย่างนี้ครับ
อืม
จะถามเรื่องการลุกล้ำที่หรือจะถามเรื่องการจัดการมรดกครับเอาหรือเอาทั้งสองเรื่องไหนตอบสิ
เอาทั้งสองเรื่องเลยจ้ะ
เอาทั้งสองเรื่องโอเค
อืม
เอาทั้งสองเรื่อง จริงๆเนี่ยตอนนี้ผู้ที่อยู่อาศัยอยู่ในที่ดินดังกล่าวนั้นเนี่ยถ้าเขามารังวัดที่ข้างเคียงมารังวัดและล้ำมาในที่ของเราเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะคัดค้านได้อยู่แล้ว
อืม
นะพอเขามารังวัดเนี่ยคัดค้านเพราะว่าคือเข้าใจว่าทางทางเจ้าพนักงานที่ดินก็ต้องส่งหนังสือมาถึงเจ้าของทรัพย์ซึ่งเป็นเจ้ามรดกเจ้ามรดกนั้นตายแล้ว
ครับ
ตายแล้วใช่ไหมพี่ยุภา
จ้ะ
ตายหมดแล้ว
จ้ะพ่อแม่ตายหมดแล้ว
ตาย ตายแล้วตายแล้วเพราะงั้นคนตายไม่สามารถมาค้านได้เพราะฉะนั้นทายาทคนตายก็ต้องมาค้าน
อืม ครับ
ทีนี้ทายาทคนตายมาจะมาค้านปรากฏไม่มีชื่อที่จะไปค้านเพราะว่า
จ้ะ
อืม
ยังไม่ได้รับการแบ่งมรดกมาถูกไหมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
อ่า
อื ม
เพราะฉะนั้นแต่เบื้องต้นเนี่ยเราค้านได้เพราะเราเป็นเจ้าของที่อยู่นะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้จัดการมรดกค้านได้
แต่เราอืม
จ้ะ
ไปค้านแล้วเขามารังวัดเมื่อไหร่ล่ะครับ
เอ่อเดือนที่แล้วแต่ทีนี้ไปบอกเขาแล้วเขาบอกว่า ไม่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ขานเพราะในบัญในรายชื่อที่ดินนั้นไม่มีชื่อของแฟนอยู่เลยของ แฟนอยู่เลยมีแต่
โอเคโอเค
อืมอืม
ชื่อของ
โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
พี่ชาย พี่คนโตนั้น
เข้าใจครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ควรจะต้องบันทึกไว้ก่อนไหมเล่าว่าเออที่แปลงนี้มันเป็นที่มรดกเขาแล้วเดี๋ยวทาง
ครับ
คุณยุภาเนี่ยให้แฟนซึ่งเป็นทายาทของคนตายเนี่ยไปร้องต่อศาลเพื่อตั้งผู้จัดการมรดกเสียก่อน แต่ว่าในระหว่างนี้
ไม่เขาเขาทำผู้จัดการมรดกแล้วที่ตรงเนี้ย เขาทำที่ มรดกแล้วแต่ว่าไม่มีชื่อของแฟนอยู่ด้วยจ้ะ
ก็ต้องให้ผู้จัดการเป็นคนค้านก่อนครับ
อืม
เขาเป็น <laughs> คือผู้จัดการมรดกอ่ะคือเขาเป็นแฟนกันเป็นแฟนกับแต่เขาวัดขึ้นมาข้างบนเลยก็พูดไม่ได้จ้ะ
โอ
อ๋อ เข้าใจเลย
้ก็คือว่าญาติกันนี่แหละใช่ไหม
มาซื้อ
จ้ะ
ผู้
อืม
จ้ะ
จัดการกับเมียผู้จัดการใช่ไหม
อืม
จ้ะจ้ะ
ผู้จัดการก็เลยไม่ไปค้าน
จ้ะ
เพราะว่าเมียมาซื้อแล้วก็รุกเข้ามา
ยุ่งนะผู้จัดการ โอกาสที่ผู้จัดการจะจะมิชอบเนี่ยเป็นไปได้ครับ
อืม
เนี่ยต้องร้องร้องถอดถอนผู้จัดการมรดกถ้าผู้จัดการมรดกไม่ทำหน้าที่นะ
อืม
คุณไปเอื้อประโยชน์ให้ทางฝ่าย
แฟน
ฝ่ายภรรยา
ภรรยามาซื้อ
ไปซื้อที่ข้างๆแล้วมาทำการรังวัด
เออ อืม
แล้วรังวัดล้ำเข้ามาในที่ของมรดกของตัวเองที่เป็นผู้จัดการ
ครับ
และตัวเองไม่ค้าน
เฉย
จ้ะ
แต่ว่าทาทายาทคนอื่นซึ่งยังไม่ได้รับส่วนแบ่งมาเขาค้านถูกไหมแต่พอไปค้าน
ครับ อืมอืมอืม
จ้ะ
ทางที่ดินบอกว่าคุณไม่มีชื่อ
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องให้ผู้จัดการต้องเป็นคนค้านพี่ยุภาให้ผู้จัดการเป็นคนค้านว่าล้ำเข้ามา
จ้ะ
ถ้าผู้จัดการไม่ค้านร้องต่อศาลเพื่อถอดถอนผู้จัดการมรดก
อืม
อืม
และตั้งใหม่
อืม
ซึ่งอันนี้มันจะมีเงื่อนเวลาอยู่นะพี่ยุภาเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าพนักงานที่ดินมารังวัดเนี่ยเท่ากับว่าไม่มีคนค้านนะ
ครับ อืม
จ้ะ
มันยุ่งเลยนะมันยุ่งเลยนะเห็นไหมมันยุ่งไหม
ไม่เนี่ยเขาเขาไอ้นั้นแล้วคือเขามารังวัดข้างในแล้วแล้วมีกรมที่ดินเขาพูดคำว่าถ้าไม่มีคนรังมามาคัดค้านเขาก็จะออกโฉนดให้ใหม่เลยก็ก่อนน่าจะได้เดือนก็ไปค้านเขาบอกว่าไม่มีชื่อของแฟน
อืม
นั่นแหละ
เลยไปกับแฟนด้วยเขาบอกไม่
อืม
ใช
มีชื่อ่
ใช่
นะ
เอาอย่างนี้พี่ยุภาอยู่อำเภออะไรเนี่ย
สุพรรณบุรีจ้ะ
อำ
อำเภอ
อำเภอ
อย่าง
ลืมลืมแล้วลืมอำเภอแล้ว
จะเดี๋ยวตำบล
นะ
อำเภออูทองจ้ะ <laughs> ขอโทษขอโทษค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับพี่ครับผมก็เร่งจนเกินไปวันนี้นะ
เออ อืม
เออทีมงานเตรียมสายต่อไปได้จะจบเลยนะ พี่ยุภาไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิที่จังหวัดสุพรรณบุรี
จ้ะ
นะบินหาเบอร์ให้
ได้ครับ
นะอัยการคุ้มครองสิทธิที่จังหวัดสุพรรณบุรีพี่ยุภาโทรไปก่อนนะครับโทรไปก่อนให้ให้
จ้ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อน
เดี๋ยว จ้ะ
เอาเดี๋ยวเรื่องอะไรอีกอ่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วจะทำอะไรเอาพูดสิ
จะหาปากกาจด
อื
อ๋อ
ม
อ่าจ้ะ
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทีนี้ฟังก่อนฟังก่อนจดนะ
อ่าฟังก่อนครับอ่า
จ้ะจ้ะ
ไป ไปหาผู้จัดการไปหาอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีโดยการโทรไปก่อนอย่าเพิ่งไปนะครับเพื่อที่จะให้อัยการนี่ก็เรียกเอาทั้งผู้จัดการทั้งคนซื้อซึ่งเมียผู้จัดการนั่นแหละ
จ้ะ
และเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยเรียกมาเคลียร์ซะก่อนนะเดี๋ยวก่อนที่มันจะมันจะ
จ้ะ
ไปซะก่อนนะนะ ไม่งั้นเนี่ยมันไปเกิดหัวกันยังไงเราก็ไม่รู้อีกนะ
ใช่
อ่าพี่จดเบอร์นะจด
ไปไปยังไงคะ
จดเบอร์ครับจดเบอร์โทรศัพท์ครับ
อ่าพี่จดเบอร์โทรศัพท์นะครับ
จ้ะ
ครับศูนย์สามห้า
จ้ะศูนย์สามห้า
ห้า ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
หกสองแปดครับ
หกสองแปด
อ่า
ศูนย์สามห้าห้าสามห้าหกสองแปด
อ่า
ใช่ครับถูกต้องครับ
เป็นอัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดสุพรรณบุรี
จ้ะ
ครับ
เขาโทรไปหาก่อน
จ้ะ
อืม
บอกว่าเนี้ยมีปัญหาเรื่องนี้อย่างที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยอย่าให้สับสนนะเล่าให้เข้าใจง่ายๆหน่อยนี่ผมทวนให้แล้วทวนประเด็นให้แล้วไปถึงผู้กระท่านบอกอันเนี้ยนะครับเราในฐานะทายาทของเจ้าของมรดกเนี่ยนะครับมีคนมารังวัดที่ข้างบ้านญาติกันมาซื้อแล้วก็ล้ำมาในที่แต่ปรากฏผู้จัดการไม่ยอมไปค้านเพราะผู้จัดการกับคนที่มาซื้อแล้วมาขอให้รังวัดนั้นเป็นผัวเมียกันเขาก็เลยไม่ค้านพอไม่ค้านพับชั้นซึ่งเป็นทายาทของคนตายที่จะได้ทรัพย์มรดกจากตรงเนี้ย นะครับก็เสียประโยชน์ก็เลยให้อัยการมาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยให้หน่อยเนี่ยพูดประมาณเนี้ย
อืม
พอเข้าใจนะ
ก็ แล้วก็จะมีปัญหากับเขาไหมจ๊ะก็มีปัญหา
มีสิครับ
ไม่อยากมีปัญหา
อ้าวไม่อยากมีปัญหาก็นอนเสียจบจบไม่ต้องทำอะไร
อืม เขาก็รุกที่
ถ้าอยากจะใช้
อ๋อ
ไป
สิทธิ์ก็ต้องทำครับผมมันมีปัญหาอยู่แล้วพี่มีปัญหาอยู่แล้วตอนนี้เขาว่ามารังวัดในล้ำก็มาแล้วเราจะค้านก็ไม่กล้าค้านจะทำไงอ่ะ
จ้ะเอาแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเขาบอกว่า
ก็ต้องให้
มี มีแบบผู้จัดการมรดกแล้วแล้วเขาต้องมี แบ่งให้เมื่อไหร่จ๊ะ
ก็แบ่งทันทีครับโดยเร็วครับถ้าผู้จัดการมรดกเป็นผู้จัดการแล้วไม่แบ่งทรัพย์มรดกเสียโดยเร็วเนี่ยอันนี้ ยกเลิกเพิกถอนผู้จัดการแล้วตั้งใหม่ได้เลยครับเป็นเองก็ได้ครับทายาทคนอื่นนะ
แล้ว ถ้าผู้ผู้จัดการมรดก ประมาณสักกี่ปีถึงจะแบ่งถ้าให้เขาเป็นแล้วอะประมาณสักกี่ปีถึงจะ
กฎ
แบ่งได้
กฎหมายใช้คำว่ากฎหมายใช้คำว่าโดยเร็ว ถ้าชักช้าไม่ยอมแบ่งนี่ร้องถอดถอนได้เลยผ่านมาแล้วกี่ปีนับตั้งแต่ตั้งตั้งตั้งแต่ศาลตั้งให้เป็นเนี่ยแล้วยังไม่ยอมแบ่งให้กับทายาทคนอื่นเนี่ยหรือแบ่งไม่ยุติธรรมเนี่ยหรือยักยอกทรัพย์มรดกเนี่ยผิดกฎหมายหมดนะ เอาเถอะไปพบ
ประมาณกี่ปีคะ
ไม่มีปีอะครับแต่ต้องเร็วอะป้าสามเดือนหกเดือนเจ็ดวันมันเร็วอะครับถ้ามันปั่น
อืม
อ๋อนี่ประมาณสองสามปีแล้วจ้ะ
หลายปีแล้วมัน อันนี้ผิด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 วิสัยแล้วร้องเพิกถอนได้เลย
อืม
อ่าค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ป้ารีบโทรไปหาอัยการวันจันทร์นะโทรนะป้านะ
อืม
จ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ